พ่อแม่เคยสนใจฉันที่ไหนล่ะ เขาทำแต่งาน พูดแต่เรื่องงาน
อย่าพูดอย่างนี้สิพ่อกับแม่เธอรักเธอนะและที่เขาทำงานเนี่ยก็เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูเธอไง
พ่อแม่เธอก็ทำงานเหมือนกัน ทำไมมีเวลาให้เธอล่ะ
เออฉัน
บางทีฉันก็คิดนะบรี ถ้าฉันไม่อยู่ พ่อกับแม่จะคิดถึงฉันไหม คุณพ่อคุณแม่กลับมาแล้วเหรอคะ
เออคุณสองสามวันมาเนี่ยผมประชุมทุกวันเลยอะอาทิตย์หน้าผมต้องไปสัมมนาที่ต่างจังหวัดอีกเดี๋ยวยังไงคุณช่วยจัดกระเป๋าผมหน่อยนะผมจัดเองแล้วลืมนู่นลืมนี่ตลอดเลยอะ
ไม่เอาคุณทำเองสิฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยยายเจ๊มันใช้งานทั้งวันเลยเนี่ยไม่ได้นั่งเลยปวดขาจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
พ่อคะ
ตัวเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าลูก
หนูได้เป็นตัวแทนแข่งคณิตศาสตร์ของโรงเรียนนะคะ
โอ้เก่งมากๆเลยเก่งเหมือนพ่อเลยลูก
อ้าวคุณจะเก่งเหมือนคุณคนเดียวได้ไงลูกฉันก็ต้องเก่งเหมือนฉันด้วยสิเนาะ
เฮ้ย พูดกับคุณแล้วเหนื่อยจริงๆเลยวันนี้ผมเหนื่อยมากๆเลยอ่ะเนี่ยยืนขาแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วเดี๋ยวยังไงคุณช่วยจัดกระเป๋าให้หมดแล้วกันนะผมไม่ไหวแล้วไปอาบน้ำแล้วก็นอนก่อนละ
เอาคุณจะไปไหนอะฉันก็ปวดตัวเหมือนกันนะเหนียวตัวด้วยเนี่ยไปด้วยสิจะหนีไปไหน
นุ่น นี่เธอบอกพ่อกับแม่เธอหรือยังว่าเธอเป็นตัวแทนโรงเรียนอะ
อืม
พ่อกับแม่เธอต้องดีใจแน่ๆเลยใช่ไหม
ไม่อะ
อ้าว
ไม่เป็นไรหรอก ฉันชินแล้ว พ่อแม่เคยสนใจฉันที่ไหนล่ะ เขาทำแต่งาน พูดแต่เรื่องงาน
อย่าพูดอย่างนี้สิพ่อกับแม่เธอรักเธอนะและที่เขาทำงานเนี่ยก็เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูเธอไง
พ่อแม่เธอก็ทำงานเหมือนกัน ทำไมมีเวลาให้เธอล่ะ
เออฉัน
บางทีฉันก็คิดนะบรี ถ้าฉันไม่อยู่ พ่อกับแม่จะคิดถึงฉันไหม
นี่เธอคุยกับพี่ตั้มอีกแล้วใช่ไหมเธอก็เลยมีความคิดแบบเนี้ยอย่านะนุ่นอย่าทำอะไรบ้าๆนะ
กลับมาแล้วเหรอคะแม่
อืม ทำอะไรอยู่อะลูก
ทำการบ้านค่ะ
อืม แล้วกินอะไรหรือยังอะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะแม่ แม่เหนื่อยไหมคะ
โอ้ย เหนื่อยมากเลยลูกถามได้เนี่ยกว่าแม่จะปิดร้านกว่าจะเคลียร์บัญชีเจ๊ก็ดันมาชวนคุยอีกโอ้ย ไม่คุยก็ไม่ได้นะลูก ทำงานนะพอเป็นลูกจ้างเขาก็แบบนี้แหละลูกเอ้ยไม่ประจบประแจงชีวิตก็ไม่เจริญขึ้นไปหรอก ดีไม่ดีอ่ะถ้าโดนไล่ออกก็ตกงานอีกอะลูก
แม่คะ โตไปหนูจะทำงานเลี้ยงแม่เอง แม่จะได้ไม่เหนื่อยอีก
<laughs> ขอบใจมากอะลูก
เออแม่จำวันที่หนูบอกหนูไปแข่งคณิตศาสตร์ได้ไหมคะ
อืมจำได้ลูก
หนูตอบคำถามได้หมดเลย ได้ที่หนึ่งด้วยค่ะ แถมได้เงินรางวัลตั้งหนึ่งพันบาทแน่ ครูบอกว่าให้ทำแบบฝึกหัดเยอะๆ จะได้ส่งไปแข่งอีก เราจะอยู่ไปทำไม อยู่ไปก็ไม่มีใครสนใจ ทำดีแค่ไหน พ่อแม่ก็ไม่เคยชม พี่ตั้มเหรอคะ โอเคค่ะ
เฮ้ย คุณ หลับสนิทอยู่นะเนี่ยคุณ
อืม อ้าวกลับมาแล้วเหรอ โอ้ยนี่ฉันหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เออแล้ว นุ่นไม่อยู่เหรอลูกไปไหนล่ะ
อ๋อ เมื่อกี้ก็ยังนั่งคุยกับฉันอยู่ตรงเนี้ยไปไหนซะแล้ววะ ใครมา อ๋อ
สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีจ้า
ครับ
เอ่อหนูมาหานุ่นนะคะ เอ่อหนูโทรหานุ่นแต่นุ่นไม่รับสายอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวน้าไปตามให้นะ นั่งก่อนจ้าลูก
ค่ะ
เป็นไงบ้างบีพ่อกับแม่สบายดีนะ
สบายดีค่ะ
แล้วทานข้าวมาหรือยังลูก
ทักเข้ามาแล้วค่ะ
คุณนุ่นไม่อยู่ในห้องแล้วเสื้อผ้าก็ไม่มีอ่ะฉันหาจนทั่วแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะคุณ
ทำไมถึงหาลูกไม่เจอบ้านเราก็มีอยู่หลังแค่นี้คุณหาดีหรือยัง
หาดีแล้วหาทั่วแล้วเนี่ยแล้วมีแต่มือถือเนี่ยแล้วมีสายน้องบีเข้าด้วยอ่ะไม่รู้ไปไหนอ่ะทำไงดีอ่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมช่วยช่วยหาอีกแรงนึงแล้วกัน
เออ
หนูด้วยค่ะ
เออไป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 ลงลง
นุ่น นุ่น
นน
นุ่น
นน
นุ่นนุ่น นุ่นอยู่หลังบ้านหรือเปล่าเนี่ยนุ่นลูกนุ่น
นุ่น นุ่น นุ่นอยู่หรือเปล่า ทีนี้ก็ไม่มีอะ
ห้องนี้ก็ไม่มีอ่ะหายไปไหนของเขาเนี่ย
เฮ้ยนุ่น หรือจะอยู่ชั้นสองนุ่น นุ่น นุ่น หายไปไหนนะลูกคนนี้ เฮ้ย หาเจอไหมคุณ
ไม่เจอเลยอ่ะไม่รู้ไปไหนอ่ะ ทั่วเนี่ยทำไงดีเนี่ย
หรือว่า
หรือว่าอะไรบี
หนูขอโทษนะคะคุณน้า แต่ วันก่อนเนี่ย นุ่นคุยกับหนูว่าคุณน้าไม่สนใจเขาเลย เอาแต่ทำงาน นุ่นเนี่ยเขาได้เป็นตัวแทนแข่งคณิตศาสตร์ชนะได้ที่หนึ่ง แต่คุณน้าเนี่ยไม่ตื่นเต้นอะไรเลย หนูว่านะคะ นุ่นเขาน่าจะน้อยใจเลยหนีออกจากบ้านค่ะ
นุ่นบอกบีแบบนั้นเหรอลูก
ใช่แล้วค่ะ
เพราะคุณคนเดียวอ่ะเอาแต่ทำงานเนี่ยไม่เคยมีเวลาให้ลูกเลยอ่ะ
คุณจะมาว่าผมคนเดียวได้ยังไงเล่าคุณเองเป็นแม่แท้ๆทำไมไม่สนใจดูแลลูกบ้าง
โอ้แต่คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวนะวันๆเอาแต่เลี้ยงรับรองลูกค้าเนี่ยเคยใส่ใจดูแลครอบครัวบ้างไหม
ก็ผมต้องทำงานไงคุณแล้วคุณจะมาโทษผมทำไมล่ะ
เออขอโทษนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วทีนี้ผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ยเลี้ยงลูกคนเดียวก็ยังมีปัญหาต่อไปทำงานอะไรเนี่ยใครจะเชื่อมือผมไหมเนี่ยโอ้ยงานผม
โอ๊ยยังจะห่วงงานอีกแทนที่จะห่วงครอบครัว
ก็งานมันต้องทำมันต้องใช้เงินป่ะคุณ
แล้วทีนี้จะไปตามหาลูกที่ไหน
คุณก็ไม่ต้องคิดมากนะเดี๋ยวสบายใจลูกก็กลับมาเองแหละ
ก็เป็นซะอย่างเงี้ย
เข้ามา อ้าวเอกมีอะไรเหรอ
เออหัวหน้าครับ เรื่องตำแหน่งที่ว่างลงนะครับ
ตำแหน่งนั้นเหรอ ตอนนี้ผมก็กำลังพิจารณาดูคนที่เหมาะสมอยู่นะ
อ่า แล้วเย็นนี้หัวหน้ามีธุระที่ไหนหรือเปล่าครับ
แต่นี้ ไม่มีอ่ะ มีอะไรเหรอ
พอดีผมมีที่ที่หนึ่งที่คนแนะนำว่าเด็ดมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะชวนหัวหน้าไปด้วยกันครับ
<laughs> เรานี่มันร้ายจริงๆเลยนะ เออ แต่มันก็น่าสนใจนะ เอาเป็นว่า ตำแหน่งเนี่ย ผมอาจจะพิจารณาคุณก็ได้
เดี๋ยว เชิญทางนี้เลยครับหัวหน้า
ทำไมมันลึกลับจัง
<laughs> เดี๋ยวหัวหน้าเชิญเข้าห้องนี้ได้เลยครับ
อ้าวแล้วคุณล่ะ
ของผมอีกห้องหนึ่งครับ
อืม
นี่หนู หันหน้ามาหน่อยสิจ๊ะ ถ้าหนูทำตัวดีๆไม่ดื้อเนี่ยฉันมีรางวัลให้นะ ไหนฉันขอดูหน้าหน่อยสิว่าสวยแค่ไหน นุ่น นุ่น ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่เนี่ย นุ่นนุ่น นุ่นไม่ต้องร้องลูกนี่พ่อเองนุ่นนุ่น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ โอ้ยนุ่น พ่อผิดเองนะนุ่น นุ่นโอ้ลูกนุ่นพ่อขอโทษ พ่อไม่ได้เกิดเรื่องแบบนี้เลย นุ่น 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 ลูกพ่อนุ่น